วันนี้เราจะมาปลูกซ่อม กล้วยนะที่ตายไป อ๋อนั่นไม่ใช่กล้วยอ่ะ
ขนุน
อ๋อปลูกขนุนอู้ต้นเล็กขนาดนี้
เม็ด
อ๋อขนุนเม็ด
มัน จากเม็ด
เม็ดมันจะดีกว่า
จริงๆแล้วมันเขาบอกว่า เม็ดเนี่ยมาพวกนี้แบบราน้ำท่วมแล้วมันจะทนกว่าไอ้พวกตอนพวกอะไรนะ
อ๋อ
ไอ้นี่บ้านประการเขาไงเขาทิ้งเม็ดแล้วมันขึ้นเยอะก็เลยขุดออกมานี่ปลูกสองต้นเลยเนี่ย
อืม
เกลียดแยกก็เยอะมันมีอีกที่บ้านเขาก็มี ขุดออกมาปลูกอ่ะมันจะได้ร่มๆด้วย
มันต้นมันอ่อนนะ
ชอบถ้าโล่งๆนี่ใช้แคลงรถง่ายดี ได้ออกกำลังกายบริหารไหล่หลัง สู้ๆเด้อ เดี๋ยวก็จะปลูกเป็นต้นแก้ว ประมาณนี้ ต้องทำให้มีไปทีเดียว ทำทางลง เดินเหยียด ฟันให้มันสั้น เราว่างๆให้ฉีดยา เขาเรียกก็ตัดตอนไปก่อน ต่อให้มันขึ้นช้าๆ ก็ต่ออุ้ยโคนมันอยู่ลึกในอีต้น ตอมันอยู่ลึก ฟันไปเจอตอแต่ถ้ามัน งอกแบบว่าไอ้หน่อเนี่ยมันขึ้นมาตามกับกระกิ่งอย่างเงี้ยมันจะง่ายหน่อยเพราะเราดึงออกมันก็ออกแล้ว
ถ้าเรารอยาฆ่าหญ้าลงเนี่ยมันจะได้นานขึ้นใช่ไหม แต่ต้นไม้เราจะตายไปด้วย
ถ้า ก็ ไม่มันก็ฉีดเฉพาะไอ้นี่ไง ฉีดเฉพาะหญ้า ต้องฉีดตอนเช้าๆลมไม่มี เพราะฉีดลมมีมัน โดนต้นไม้เราไงเพราะเรามีต้นไม้แล้วไง แต่มันก็มียาฆ่าหญ้าธรรมดานะแต่ที่จะฉีดดูดซึมเพราะว่า จะต้องให้มันแตกใบเพราะมันจะซึมทางใบลงไปรากไง ถ้ามันไม่มีใบฉีดไปมันก็ไม่ค่อยนี่ เขาบอกว่าต้องให้มันมีใบให้มันแตกใบขึ้นมาประมาณสักศอกเนี่ย แบบมีใบอ่ะแล้วก็ แล้วค่อยฉีดมันแล้วมันจะซึมจากใบลงราก
อ๋อให้มันดูดซึม
ถ้าเป็นยาดูดซึมนะแต่ถ้าเป็นยาฆ่าหญ้าทั่วไปก็ไม่ต้องก็ฉีดได้ต้นไม้ก็ไม่จะตายหรอกแต่ว่า มันก็แป๊บมันก็ได้พักหนึ่งอ่ะ มันก็ไม่ได้ตายถึงราก ถ้าหญ้าทั่วไปก็ฉีดได้ยาแบบนั้นนะแต่ถ้าแบบอย่างเงี้ยเราต้องให้มัน ตอมันตายไปด้วยอ่ะ แต่มันก็ไม่ได้หมดหรอกฉีดไปมันก็ไม่ได้หมดก็ต้องค่อย ฉีดมันพักหนึ่งอะไร อันนี้ขนุน อันนี้เดี๋ยวต้นแก้ว ไว้หอมหอม ปลูกริมๆหน่อยถนนจะได้กว้างๆ ใช้พื้นที่ด้านข้าง มันจะได้รดน้ำง่ายด้วยแล้วก็ไม่ เนี่ยอย่างถ้าตออย่างเงี้ยมันจะตายยาก เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าฉีดอย่างเงี้ยก็ไม่ตายเพราะเคยฉีดไปแล้วขวดหนึ่ง ไม่ตายอย่างเงี้ยมันไม่มีใบเพิ่งเข้าใจอ๋อมันต้องให้แตกใบแบบเนี้ยเพราะมันจะดูดซึมจากใบ
อ๋อ มัน ไม่ดูดเข้าไปไงมันก็ปกป้องตัวเองอะอะไร
ใช่อันนี้มันก็ เหมือนมันยังไม่ได้ทำอะไรมันก็ไม่อย่างถ้าอย่างเงี้ย
ใช่มันปกป้องต้นอ่อนไป
เนี่ยเพราะอีตรงนู้นน่ะฉีดไปแล้วขวดนึงไม่ได้อะไรเลย มันแต่ไว้นะเราไม่ได้ใช้สูบด้วยแหละเพราะสูบตอนนั้นสูบมันใช้ไม่ได้ก็ใช้ไอ้ที่ฉีดอีกอย่างนึงไป
อืม
แต่ถ้าเป็นตอเงี้ยมันจะลึกอยู่ลึกแต่ถ้าเป็นที่มันแตกมาจากก้านอย่างเงี้ยพอดึงก้านออกมันก็ไม่มีละ แบบก้านนี้ที่เขาโค่นแล้วมันหมักดินแล้วมันชื้นอ่ะมันก็แตกใหม่อย่างเงี้ยมันก็ดึงได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าไอ้อย่างเงี้ยรากมันลงไปลึกเลยไง
อืม
มันเนี่ยฟันเข้าไปเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ได้ตายแค่นี้รากมันมีอีกข้างในอะเนี่ยลึกๆเลย
แต่เหมือนแต่ก่อนที่ว่าหญ้าชันอากาศเลย
ใช่
ไม่มีหัวข้างล่าง
คือได้ข้างบนโล่งแต่ข้างล่างมันก็แตกขึ้นมาใหม่
ใช่ได้ฝนยิ่งงามเลยเหมือนเราไปกระตุ้นมันด้วย
ใช่เนี่ย ฟันโคนเงี้ยถ้าเราฟันลึกก็มันก็ยืดเวลานิดนึง
อืม อืม
กว่าจะโต
อยู่ใต้ดินหมดแล้ว
ถ้าเราตัดได้เสมอดินก็เดี๋ยว3 วัน 4 วันก็แตกใหม่ละ
ใช่
เนี่ยสมมติเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าสมมติเราได้เลยใช่ไหม เนี่ยเราได้ขาดอย่างนี้แล้วใช่ป่ะถ้าเราปล่อยอย่างเงี้ยตายแต่ถ้าเรามาโยนอย่างเงี้ยแล้วเรามันมีอะไรหมกแล้วมันชื้นเปียกน้ำอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันไม่ตายมันก็แตกขึ้นใหม่อีก
อ๋อ ก็เหมือนว่าแตกรากขึ้นมาเลยเหมือนเราตัดตอน
ใช่ก็ที่ในร่องอ่ะที่ถึงต้องขนออกมาทิ้งอ่ะก็เพราะเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
เพราะแมคโครเขาตักโปะไว้ใช่ไหม
อ๋อ
มันโดนดินโดนอะไรมีความชื้นก็แตกขึ้นมาใหม่
อืม
ไอ้ตรง กอมันก็ต่างหากกับไอ้ที่ตามข้อที่มันโค่นแล้วอ่ะ ต้องขนมันมาทิ้งอ่ะมันถึงได้แบบให้มันน้อยมันจะได้น้อยลง ถ้าไม่ขนมันก็เต็มเลยทั้งตอทั้งกิ่งที่มัน ขึ้นมาใหม่ อันนี้จะปลูกต้นแก้วจะ นี่ก็สิงหาแล้วเนี่ยก็จะสิ้นเดือนละไม่สิ้นหน้าฝนเหมือนกัน ใช่ไหมเดือน 8 เดือน 9 สิงหา เวลาเร่งๆลุ้นกับฝนกันหน่อย เดี๋ยวเราต้องมาเก็บนี่อีกมันจะช้าช้าแรกๆอะช้าเพราะเราต้องถ้าเราจะเก็บเองก็ช้ามันไม่ใช่ดายแบบให้มันโล่งเฉยๆดายโล่งเฉยๆมันก็แป๊บเดียวแต่เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกแต่ว่า เราเก็บเราทำไปเลย มันขึ้นอีกมันก็จะได้ทำง่ายขึ้นไง เนี่ยไม้มือก็เก็บไปไว้ฝั่งทางนู้นหมดเพราะฝั่งนู้นเราไม่ได้ใช้อะไรเราก็เก็บไปกองกันไว้ด้วยกันตะลิ่งกัน เศษหญ้าเศษอะไรมันลงไป นี่ถ้ามันมีทางลงเนี้ยมันก็ไม่เป็นไรไงตักน้ำ มีทางที่ลงได้ ต่อมัน อย่างเงี้ยมันแตกได้นะถ้ามันอยู่ในชุ่มๆ เดี๋ยวต้นไม้มันลง ระวังสะดุด เนี่ยลมเย็นมากเวลาตอนช่วงบ่ายนะบางทีเช้าแต่วันนี้อาจจะลมไม่เหมือนกับที่เคย เพราะว่ามันร้อนฝน เขาไม่เห็นเปล่า
นี่คุณยายมาตรวจงาน
โทรมาตั้งหลายวันไม่ได้มา เนี่ยยายเนี่ยอย่างนี้ก็ยังเย็นเนี่ยลมมันเฉยๆแต่ยังเย็นอยู่เลย
ว่าอยู่ใต้ร่มไม้มันก็เย็นแล้วเพราะอากาศออกซิเจนมันออกมา
เราพูดมากก็ออกมาแล้วมันอยู่อีกโลกเลย
ก็จะมาสัมภาษณ์ยายเป็นไงมาตรวจงานแล้วผ่านไหม ดูแล้วผ่านไหม
ผ่าน
ฮะ
ผ่านหรือไม่ผ่าน
กลัวยายล้ม
เนี่ยพยายมาลมพัดเลยมันอ่ะ
กลัวยายเดินมากลัวล้มแล้วเนี่ย
ใช่
มันลื่น มันก็อาจจะลื่น
ใช่ ยังไม่ทักลุงชูเลยลุงชูฟาดบ้านอยู่น่ะ
กลัวทักก็เดี๋ยวเรียก
เออเดี๋ยวต้องแวะเข้าไป
ดีไหมเรียบเลยไหม
อืม
ถ้าหน้าฝนปล่อยแล้วโอ้โห
รกอื้อเลย
ใช่ นี่ตัดก็อยู่อย่างน้อยได้ ครึ่งเดือนน่ะ กว่ามันจะแตก
นี่
เรียบเลยตรงนี้
ยังอยู่ในร่องกันน่ะ พัดขึ้นมา
นั่นรอยายมาจัดการในร่อง
นะ อืม รอไปก่อน
<laughs> ยายเดี๋ยวไม่ไล่เดี๋ยวสั่งมาได้
อืม
เนี่ยอยู่เงียบๆเนี่ยพูดที่ร้านได้ยินหมดเลย
ฮะ
จริงคุยกับลูกค้าลูกค้าถามว่าคุยหนูได้ยินหมดแหละ
อะไร
ทักทายใครหนูได้ยินหมดเลย ถึงบอกว่า
โล่งเลยตอนนี้
ร้อนไม่สบายเท่าไหร่แต่ไม่สบาย
นี่ร่องกลางนี่เดี๋ยวรอเสร็จตรงโน้นก็คง มาทำต่อ
จะทำคะแนนไม่ไหวที่สุดที่จะไป ช่วยวาง ที่จะสอนคะแนนใหม่แล้วนะ
ต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็เริ่มโตแล้วนะ
เอาไว้ตรงนี้เป็นร่มนะเดี๋ยวพอมันโตก็จะได้ร่มใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราก็มา เอาพวกกระดาษเก็บ เดี๋ยวมันลูกโตเปรี้ยว ก็อยู่ที่มันก็ เสมอกับพื้นนี่เลยที่แบบจะได้เก็บได้ง่ายด้วย
แมลงกินใบจนใบโกลนหมดแล้ว นี่ก็หน่อกล้วยที่เราเตรียมไว้จะปลูกซ่อมนะ ตายไปก็เยอะ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำนะ หญ้ายังขึ้นรกอยู่